ตอนนั้นเขาเปิดเน็ตให้แต่เช้าไหม
ฮะ
เน็ตเขาเปิดแต่เช้าไหม
มันเป็นเน็ตแบบลงชื่อเข้าใช้อะ
อืม มันมีตลอดเหรอ
อือฮึ แต่บางทีตอนเย็นมันก็อาจจะแบบ ล็อกเอาให้ก็ต้องลงเอ้ย login ใหม่
แล้วให้ login อยู่เรื่อยวะมันมีเวลาของมันใช่ไหมจับเวลา
ไม่รู้เหมือนกันมันตัดตอนไหนไม่รู้
จับเวลาแล้วให้คนละกี่ชั่วโมงแล้วก็ login ใหม่ ใช่ไหม เงินในทูมีไหม ทูมันนี่
มีอยู่
แล้วเงินโทรศัพท์เหรอ
เงินโทรศัพท์เหลือประมาณ น้อยกว่า8 บาทอะ
<laughs> จะหมดเหรอ
ค่อยๆเติมทีละ10 บาท
อืม
มีแค่นี้อะ
จะโดดเงิน จะโดดเงินวัน
บางทีเอาไปเติมเน็ตหรือไม่ก็มีเพื่อนมาแลกเงิน
จะโดดเงินวัดเนี่ยแล้ว
ฮะ
ถ้าเติมมันกระโดดเงินเหมือนนะโทรศัพท์มันโดดเอาโดดเอาเลย
ก่อนที่เขาจะให้อะไรนะลงก่อนที่เขาจะให้ใช้เน็ตอะดราก้อนก็ต้องเติมเน็ต
เติมเน็ตไปทำอะไร
ก็คือจะส่งไฟล์เข้ามาไง หรือไม่ก็ส่งรูปส่งข้อความมานี่แหละ
แล้วมันไม่มีเน็ตมาโทรก็ทำไมเชื่อมเน็ตไม่ได้ล่ะ
มันยังไม่มีอะไรนะเลข
แต่ตอนนี้มีหรือยัง
มีแล้ว
เออ แสดงว่าเขาไม่ต้องเติมแล้ว
มันเขายังไม่ได้ทำเรียกว่าอะไรนะ
มันก็ไม่จำเป็นแล้ว
เออเลข
เออมันยังไม่ได้
เรียกว่าอะไร
create ชื่อให้ user password เขายังไม่ได้สร้าง
เออนั่นแหละ แล้วก็มีเพื่อนมาแลกตังค์ด้วย
เพิ่มมาแรกเป็นโทรวะ แต่ตังโอนเข้าให้ครับ
โอเคกินน้ำนิดนึง
วันศุกร์เลิกกี่โมงวันนี้